สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามช่องพรชัย วรรณศรี Channel นะครับ ตอนนี้นะครับ พรชัย วรรณศรีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มื้อนี้มีโอกาสมาท่องเที่ยวนะครับ ยุทธจักรอีกมือหนึ่งเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยอยากสิไปไสดอกนะครับ ทางมันคือยังเป็นมลุกคุกคักจังซี่เนาะเออเขาป่าเขาพงว่าจะไปหาหน่อไม้จะเป็นยังไงนี่เป็นจะได้กินน้ำเขาอยู่บ่เออทางคือยังเป็นจังซี่เอาเขาว่าไม่มีความสำเร็จอันไหนที่จะได้มาง่ายๆแม่นคือเขาว่าอีหลีนแหละครับ ทางคลุกคลักนี่คือทางไปสวรรค์ ทางไปนรกมันสิเป็นทางสบายๆเขาว่าแสดงว่าข้างในต้องเป็นสวรรค์แท้นะครับ พี่น้องติดตามมาครับ เดี๋ยวสิเฉลยว่ามันคืออะไรโอ้เห็นแต่เห็นหนึ่งแต่หูชวฮะแม่นอยู่บ่นี่เฮ้ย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 ถึงทางบ่นี่ฮะมาถือดินี่ถืออยู่บ่นี่อืมโอ้ยไปไหนเฮาบัดนี้ปัดเถอะเอาโอ้โอ้แม่นแม่นถืออยู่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 ครับถืออยู่
ถูกบอก
ถูกถูกถูกถืออีหลีถือทางอีหลีโอ้ยเนาะอันว่าหม่องม่วนหม่องยินก็คือจังมานั่นแท้เนาะจะแนวใดเนาะคือว่าเลาะไปยังไดมีตั้งแต่ป่าไผ่นี่ฮะป่าไผ่คักๆเด้นี่ดงไผ่คักๆนี่
ต้องปิดก่อน
เราจะมาหาหน่อไม้โอ้ยรถข่อยผิดประเภทบ่นี่ใส่รถผิดประเภทที่เขาว่าอีหลีแล้วนี่รถกระโหลดเตี้ยเตี้ยบัดนี้อ้าวเขาคือว่าทางดีอยู่ทางลาดยางถึงพุ่นนี่แหละเขาว่าถึงแนวใดเขาว่าถึงทางอยู่บ่นี่หึ
เขาอาจจะบอกทางลาดยางอะถูกแต่เรามาผิดทาง
ทางลาดยางถืออยู่ดิทางลาดยาง
ลาดยาง
โอ้ย
ลาดยางอะไร
มันบ่แม่นนี่นี่
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่บ่นี่ฮะ ฮะ โอ้แม่นอยู่
แม่น
ก็เป็นจังซี่ โอ้ยแม่นอยู่บ่นี่ มันบ่แม่นมันบ่แม่นนี่ อืมเอาเอาแม่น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 โอ้ย
ปิดก่อนไหม
งงมึงนี่งงมึงนี่โอ
ปิดก่อนไหม
้
ต้องปิดคลิปก่อนไหม
งงมึงนี่ เอ้ยมีหมักฮุงพร้อม มีหมักฮุงพร้อมโอ้ โอ้ เข้ามาทางในละโล่งเนาะ ข้างนอกก็เป็นในสั่น เออเออเออ อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้ฮู้ว่า ดนดันมานี่มาหยัง มาใสมาหาไผ คืออยู่เลิกอยู่นั่นแท้ เป็นจังไดคือเป็นแนวนี้ อืม โอ้คุณน่ะ เอ้ย เอาเอาเอาไปทางนี้ไปทางนี้ เอาเพิ่นพุ่นเจ้าของบ้านเพิ่นควักมือเอิ้นอยู่พุ่น ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว เดี๋ยวเฮาลงไปเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยไปต่อพุ่นไปสอบถามเพิ่น ข้างล่างว่ามันเป็นสถานที่ของผู้ใดเพิ่นมีอิหยังให้เบิ่งอยู่ในนี้ โอเคครับแป๊บหนึ่ง ครับผมพี่น้องมาฮอดแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งมาฮอดแล้วนะครับสถานที่โอ้โอโถงซะเหลือเกินครับ เรียกว่า ร่มดีแห้ง ร่มกำลังว่อยๆเลย เจ้าของเพิ่นยังอยู่ไสครับเดี๋ยวสิย่างหาเพิ่นจังหน่อย เออมีผู้ใดอยู่เนี่ยบ่เนาะ
บ่บ่มีคนอยู่
ว้ายมาที่เว้าอยู่หั่น
โอ้ เด็ดคัก
เออ
มาถึงเก
นี่ครับ เนี่ยเจ้าของสถานที่
ไอ้
โอ้สวัสดีจ้า
ไอ้เนี่ยไอ้นี่เซลเซล
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อัน หาพี่เอครับเอพจนานะครับมื้อนี้พรชัย
ครับ
วรรณศรีมาบุกตะลุยฮอด
ไกลบ่เฮ้ย สบาย
มันก็บ่ไกลดอกนะครับนี่
ว่าไกลเก้าสิบโล
เขาว่า ก็เข้าใจอยู่เก้าสิบโลแต่ว่าเมื่อกี้นี่ว่าสิถอยขึ้นแล้ว
เป็นหยัง เห็นว่าไม่ดัง
เห็นมันเห็นฮอดไม้ไผ่
ไม่ไพ่น่ะบ่เอิด
ฮะ
นี่นี่ไม่หอมนี่นี่เฮ้ย
หอมยังหอมบ่
หอมบ่ถือกินนะ
ดมเบิ่งแล้วบ่
บ่เข้ามาไม่หอม
ไปลงทางอยู่ไส
ลงลงทางใส่ลงมันบ่
ว่า บ่ได้หลงเขามานี่วานบ่แม่น
เอาว่าอยากเขียนป้าย
มันคือยังเขา
เอาบ่เดียวเห็นรถเครื่องเขามาเหรอ
เห็นอยู่แต่ว่าบ่ฮู้รถไผแล้ว
เอา
เฮา
ตาก็เหลียวเบิ่งแต่ทางเนาะเทิงเว้ามาสุดทางเนาะ
ว่า เออว่าแต่ของเฒ่าเขาไม่ไผว่าหยังดอก
บ่บ่แม่นจังซั่นอย่าหาว่าจังซี่
ครับไอ้
บ้านสวยไกลงามของเพิ่นครับ
อ่าอ่า
คุณเอพจนาได้มาชมเพิ่นมื้อนี้ว่า
ครับ
มันเป็นจังไดสถานที่เพิ่นโอ้
กา โดนๆเฮาก็ได้มาเทื่อนึงคือกัน
แม่นบ่
เออไม่ได้บ่ได้มาเป็นครึ่งเดือนแล้วมั้ง
อืม
แต่มีคนอยู่อยู่ก็ โอเคยามคืนนี่สิหนาวแม่นบ่เฮ้ย หนาวเออหนาว
หนาวหนาว
เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวมื้ออื่นจะค่อยลงไป
ถ้าล่มด้าเบิ่ง
เล่นน้ำ
ปลายไม้มันสิดัง
อ่าฟิว
อืมนี่ก็ฟิวฟิวแล้วนี่ฟิวฟิวแล้วนี่
เงียบ เงียบสงัด
ฟิวฟิวแล้วนี่
เอาเอาไก่สวยงามมาลงเพราะว่า
อืม อืมเอาเอา
ไก่ไก่สวยงามมาลง
ไก่ซิลกี้
เออโปแลนด์ซิลกี้
โปแลนด์ซิลกี้เอานั่นตากับหัวมันอยู่หม้องใดน่ะคือบ่เห็นตาเห็นหัว
เฮ้ย พวกมันนี่มองโลกในแง่ดีหมด
มันแม่นบ่
เออไก่ อ่า อยู่ในกรง บางที งูแลหลอดกองไปยืนเซ้ยบ่ได้บ่เห็น
เออ
เออจิกคนกับบ่เป็น ครับพี่น้อง เอฟ ซี ของพรชัย วรรณศรีนะครับเพื่อนรักอ่ามื้อนี้ ดีใจเสี่ยวมาหา มาเล่นน้ำ
บ่บ่ทันกลับง่ายเด้นี่
แม่นบ่
บ่ได้กลับง่ายเด้ฮะ
นอนพ่อบ่นี่ นอนบ่
ห่วยนอนน้ำตกได้ผู้ชายนำกัน
เอ๊ะหมอนี่เว้าหยังบ่ค่อยเข้าใจนี่ล่ะคน
บอกมันจริงใจซะว่าเต้
เออ
เอ้าหากว่านอนห้องบ่เนาะไม่นอนนำกันจังได
จบ บ่แม่น นอนเป็นหมู่ข้าวบออยู่นี่
โอ้ ก็วางสั่นเว้าให้มันชัดๆที่แหละเนาะเว้าให้มันพูดให้มันเคลียร์สิ
เออ เออมาเฮาบ่ว่าเฮา
เออ เฮามันสมองหลายแท้เด้
หมู่มาเฮาดีใจ แต่ถืออีหยังติดไม้ที่มือมาบ่นี่ยามมื้อแลงหนาวๆมานี่ว่าสิว่าเอ๊ะคือบรรยากาศแท้ว่าสิว่า
เอากันนี่แล้วล่ะหน่อไม้นี่แหละนะอาหารป่าว่าอาหารอาหารป่าวันวะ
อึดอาหารป่า
<laughs> นั่นแหละว่ามีอาหารป่าเออหน่อไม้ตัว
อาหารป่าบ่อึดบ่อึด
เอออาหารป่าบ่อึด
บรรยากาศบ้านๆครับพูน
บรรยากาศครับเอาแผ่นเบิ่งจักหน่อยให้พี่น้องแฟนเพลงเบิ่งจักหน่อย
อันนี้ต้นคูนชมพู่
ครับใส่อยู่อยู่ใส่
บ้านบ้านออกดอก
เออวางทันที่ไหนเดี๋ยวถูกอีกนี่นี่
ไอ้บ้านออกดอกพูนกว่าเออ
ต้นชมพู่ ต้นชมพู่
ครับ
เอออันนี้ต้นแบบแบบ
เบาบับเบาบับ
เบาบับโอ้งามของเพิ่นดีๆต้นเบาบับครับพี่น้อง
ครับเบาบับ ครับเบาบับ
ต้นไม้แปดหมื่นปีพวกนี้ แปดพันปี
ครับมัน
ให้ที่อยู่ถ้าเบิ่ง
โอ้ บอยมันกับบ่ได้อันนั้นแล้ว
เออ นี่นี่นี่
โอ้อันนี้บ่ได้รับเชิญได้นี่
อันนี้อันนี้นี่นี่บ่นี่บ่สายพันธุ์ใหม่
บ่อันนี้ปวกคักๆก่อนเนี่ย
นี่ <laughs> โอ้เป็นตะยูพี่น้องเป็นตะยูสถานที่เพิ่นเป็นตะยูแห้ง
อันนี้ปวก
ขออนุญาตครับเพราะว่ามันมาเจอ
เอาฝากนะ ทีม
กาฝากหัวใจตัวนี้
เขาเอาฝากทีม
นี่
ใส่แขกที่เรา
โอ้ยมากเลยใส่เนาะอันนี้ต้นยังสิ
อันนี้ ไอ้ควีนแลนด์
หืม
ควีนแลนด์เขาปลูกเลยเด้ โอ้ยออกไปทางนอกได้ไหมยืนบอกคนละข้ามหัวเออ
เอาก็จักเลยเนาะเออ เฮ็ดจังได๋เขายังไปอยู่ในหันมัน
ไอ้ไหนเลยได้ออกมา
เฮ็ดได้สิออกได้บัด
จังหวะ
เออ
สิปันสารซุมออมเจ้าของตัวนี้
เออสารศูนย์ออมเจ้าของนะครับเออพี่น้องนี่เห็นบ่
เออช่องยู
บรรยากาศของเพิ่น
ช่อง ไอยูทูบมันเจ้า
บรรยากาศของเพิ่นบ่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เอออันนี้คือที่มันตายแล้วเนาะเซลเนาะ
น่าอยู่
โอ้ยว่ามันบ่เหลือแล้วนี่
จะ จะลอง กัดกัดเบิ่งติล่ะ
ว่ามันบ่ เรียบร้อยดีเลยครับพี่น้อง นั่น
นั่นเอ้ย โอ้อันนี้มันอันนั้นตัวนี้
เสียดายดิ
เฮ็ดไม่เฮ็ดไม่เท่าให้โอพจนากันนั่น
เสียดายดิเพราะบอกอย่าลืมว่าไม้ต่างประเทศนี่ ถ้าเวลามาอยู่บ้านเฮาอากาศมันก็สิ ที่บ่ค่อยอัดส่วนรอดกับ ก็รอดไป
อืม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 
นี่ โอ้ยังอยู่ตัวนี้
ยังอยู่แต่
ว่ามันสิดึง <laughs> ฝากกันเลย ต้นละหลายบาทอีหลีอยู่ได้นี่อือ
บ่อืมหาผ้าให้เบิ่งเสือใส่อันไหนอันอันว่าสิอันไหนว่าสิแบ่งให้น่ะ
หืม
อันไหนว่าสิแบ่งให้
มีไหม
เนี่ยนี่แม่ก็สี่นาทีละสี่นาทีละทางไหน
เออ เอากะสิฟ้าเมื่อวันนั้น
บ่ทันฟ้าวแต่ว่าเห็นอยากรู้ว่า มันเป็นกิจลักษณะตัวการ อิหยังก็ได้เพี่พี่น้องมาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้อง เด้อกำลังรับชมช่องพรชัย
เอามันต้นใหญ่บ่ครับเนี่ย
วรรณศรี Channel อยู่
นั่งแน่
เออเบิ่งเนี่ย
เนี่ย
อู้พี่พี่พี่เบิ่ง
ปี ปีหนึ่งไงปีเดียวดิ
นี่ปลูก ปลูกปีเดียวทีนี่
เออปีเดียว
ปีเดียวพี่ครับ
แต่คิดว่ากันหาปีมันสิซ้ำไหนสิบ่ซ้ำรถบ่
สูงคือเฮาเลยเนาะ
เออบ่ว่าแล้ว
ต้น
พอสูง <laughs> เอาว่าล่ะใช่นี่
อู้ คือ
เอา
ฮะ
เอาใส่รถเก๋งมา
โอ้ยอย่าวางซั่นเถาะ
ใส่รถบัสเทเลอร์เทเลอร์ไปรถ
โอ้จะมันใหญ่มันยาวเนาะเจ้าเบิ่
เอ อ คิดว่าดีได้เพิ่นนี่
ง เอ้ยฮะ
คิดว่าดีตัว
บอกกับว่ามันต้นใหญ่นี่ขนาดปีเดียวเนาะโอ้ ปีเดียวคันชั่วฮอดสิบปียี่สิบปีเพราะว่า
ปีเดียว ไว้ก็บ่ว่าแล้ว
อายุอายุอายุยืน ไม่พวกนี้
หก หกพันปี
พุ่นน่ะ
แล้วก็กับหกพันปีกับซ้ำหมู่เฮาพอดี
ฮะ
หกพันปี
เสียฮอดหกพันพุ่นเหรอ
ฮะ หกพันเฮาก็สตาร์ฟเฮาไว้ซ้ำนี่
โอ้เอาละ
เออซ้ำนี่เฮาก็บ่
ซ้ำนี่ก็พอละ
ฮะ
ซ้ำนี่ก็เกินไปแล้ว
เฮาดีใจได้ตัวมาหาน่ะ
เอาอีกยักเอาอีกยักเอาอีกยัก
ฮะ
สามสิบ สามสิบปี
สามสิบบ่ <coughs> เท่าไหร่วะ
มันบอกเลขเลยครับพี่น้องมันบอกหวย
สามสิบปี อันนี้ก็เป็น อาณาจักรน้อยๆนะครับ ของหมู่เฮา
อืม อืม
ครับเวลา เมื่อยจากงานจากการกลับมานอนมันมันเงียบ น้ำตกก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปถ่าย
เออเออ
แต่ว่าบ่แม่นนะคันมามื้อนี้ มื้ออื่นเฮ็ดอันคอกไก่สวยงามเด้อมื้ออื่น
เอา
ห้าม อ้าว
เอาเขาบ่บอกว่ามาเฮ็ดคอไก่อีกแล้วบัดนี้
อ้าวคือกันกับเมื่อวานเขาบ่ได้บอกว่าไปเบิ่งอันแดงอินโดน่ะ
โอ้ยเพิ่นว่ามากินอาหารป่าเพิ่นว่า
อาหารปลาก็สิได้กิน ได้กินเดี๋ยวพี่โอตามมาในมื้ออื่นเช้า
บ่เอาคือว่ามาพร้อมกันเลย
โอ้ยเจ้าก็ฮู้อยู่เชียงเมียงบักเงาะปลาเนาะ
อืม
ให้เขามาเคลียร์ก่อน <laughs>
เอาโอเคครับพี่น้องอันนี้คือเป็นเป็นการมาทักทายกันนะครับ
ครับ ครับ
อีกพูดละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิเอารายละเอียดให้ฮู้ว่ามื้อนี้มื้ออื่นเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยังมาฮอดเดี๋ยวให้พักผ่อนจักหน่อยแล้วค่อยคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ ครับเปิด เพราะว่าเขาเปิดช่องใหม่พร้อม
เออ
ฝากพี่น้องแฟนเพลงติดตามนะฮะช่องพรชัย วรรณศรีอ่า Channel
ครับผม
ครับฝากน้ำแนกันละกันครับผม
ฝาก subscribe นะครับติดตามกดติดตามเขามาเป็นเป็นเพื่อน
ครับ ให้กำลังใจ อ่าให้กำลังใจกัน
อ่าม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 าเบิ่งให้แน่ครับ เพราะว่า
อ่าให้กำลังใจ
เพิ่งเปิดช่องมากกับตอนนี้
ครับ มีหยังกติชม
โอ้ คนติดตามหลายแฮง
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ค่อยๆไลฟ์ขึ้นเรื่อยๆค่อยไลฟ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณหลายๆเนาะเสียวเนาะ
ครับผม
ใจท่ายให้เบิ่งมืออื่น
ครับผมขอบคุณครับเออ
ว่าพรชัยจะขึ้นเฮ็ดงานแบบใดนะจ้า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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ